สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่ากลับเรือนจำเถอะ จดหมายเปิดผนึกจากนักโทษเด็ดขาดชายเทพไทกระตุกสำนึกนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เนื้อหาใจความครับ นายเทพไทเสนพงศ์ซึ่ง เคยเป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ เทพไทได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เป็นจดหมายเปิดผนึกนะครับ โดยใช้ชื่อว่าจากนักโทษเด็ดขาดชายเทพไทถึง นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เรียนคุณทักษิณที่เคารพ ผมเทพไท ซึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาด เคยถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นนักโทษธรรมดาธรรมดานะครับต้องอยู่ในเรือนจำจนครบกำหนดโทษที่ได้รับและก็ได้รับการพักโทษตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ซึ่งนักโทษทั่วไปสามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่ท่านคือนักโทษเทวดา ต้องพักอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยข้ออ้างเรื่องการเจ็บป่วยและไม่มีแนวโน้มว่าจะหายขาด และจะได้กลับมาถูกคุมขังในเรือนจำเหมือนกับนักโทษทั่วไปเลย ผมเองตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับผมก็มีอาการป่วยเช่นเดียวกันแหละครับก็ขออนุญาตเบิกตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมไปรักษาตัวได้แค่5วันเท่านั้นแหละครับผู้บริหารจากกรมราชทัณฑ์กดดันให้ผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาตัวกลับเข้าเรือนจำในทันที ซึ่งมันแตกต่างกับตัวท่านมากเหลือเกินนะครับที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจอย่างไม่มีกำหนดเลยนับว่าเป็นความเหลื่อมล้ำในการปฏิบัติต่อนักโทษทั่วไปการที่ท่านพักอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจนบัดนี้ ยังไม่มีใครรู้ความจริงเลยว่าท่านป่วยจริงหรือเปล่า แต่ท่านคงจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าท่านพักอยู่ที่นั่นด้วยเหตุผลอะไร อยากให้ท่านตระหนักถึงหัวอกของคนเป็นนักโทษด้วยกันนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 400,000 คนทั่วประเทศว่าเขาจะรู้สึกยังไงครับ ในฐานะที่ผมกับท่านเนี่ยก็เป็นนักโทษเหมือนกัน หัวอกอันเดียวกันอยากให้ท่านเนี่ยเสียสละเห็นกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศแหละครับไม่ให้มันบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเนี่ยเกิดความลำบากใจนะครับท่านควรจะกลับมาถูกคุมขังในเรือนจำตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เป็นดีที่สุด ไม่ต้องรอระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับท่านโดยตรงอีกเลยซึ่งสิทธิ์อันนั้นท่านจะได้รับอย่างแน่นอน แม้ว่าท่านสามารถจะใช้สิทธิ์ถูกคุมขังที่บ้านแทนเรือนจำได้ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ก็ตาม แต่มันไม่สง่างามหรอกครับสำหรับลูกผู้ชายควรจะตรงไปตรงมาแล้วก็รักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศมากกว่าประโยชน์ของตัวเองนะครับ ผมหวังว่าจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้เนี่ยคงจะไปถึงคุณทักษิณ เพื่อจะได้ฉุกคิดไตร่ตรองกับข้อเสนอแนะของผมบ้าง ในฐานะที่เป็นนักโทษด้วยกันนะครับเป็นนักการเมืองด้วยกันมาก่อนเอาเป็นว่า กลับเรือนจำนะครับ ความยุติธรรมคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนานะครับ ลงชื่อเทพไทยเสนพงศ์วันที่ 14 ธันวาคม 2566